กราบสวัสดีครับก็ วันนี้ก็2คลิปนะครับนี่คลิปที่2นะครับก็เป็นต้นแก้วเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ ลงดินไว้เอากระถางเปิดก้นกระถางไว้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ได้ตอนกิ่งมาพร้อมกับต้นเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณ3ปี4ปีแล้วนะครับ ก็ได้เวลานะครับต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เหมือนกัน เลยว่าเปลี่ยนดินให้เขาแล้วก็ ตัดรากส่วนเกินส่วนที่ไม่สวยนี่ออกนะครับ กิ่งนี้ผมว่าจะตัดทดใหม่แต่กลัวมันไม่แตกนะครับ อาจจะลองใช้กิ่งพวกนี้ดูก่อนนะครับรอเผื่อกิ่งอื่นมันแตกขึ้นมาแล้วค่อย ใช้กิ่งอื่นนะครับค่อยทดใหม่อันนี้ก็เผื่อๆไว้ก่อนครับ ก็เพื่อนที่เข้ากันมาแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรียนก้ามด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะยกออกจากไอ้กะละมังนี้นะครับ แล้วก็เอาดินออก บางส่วนนะครับเพื่อนๆนี่ครับโอ้ยรากก็เยอะอยู่นะครับสมบูรณ์อยู่ครับแต่ว่า ใบดูจากสีใบแล้วเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่สงสัยขาดสารอาหารนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยนดินให้เขานะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ คุยข้างบนออกก่อนเลยครับ ข้างบนผมก็จะเอาออกนิดๆหน่อยๆครับให้เพื่อให้เห็นสันรากนะครับ แล้วก็จะตัดไอ้ส่วนที่เกินนี้ออกไปนะครับ ก็เป็นการทดรากไปในตัวนะครับเพื่อนๆ ก็สวนของผมนะครับ PN Garden and Amulet นะครับก็จะทำเกี่ยวกับบอนไซนะครับแล้วก็มีพระเครื่องนะครับแล้วก็ตกปลาเป็นบางครั้งบางคราวนะครับเพื่อนๆก็เอามารวมกันเลยครับ ในช่องเดียวกันครับไม่ต้องทำหลายช่องนะครับ ส่วนของผมก็จะชอบไม้ไทยๆนะครับเอามาทำ มันคลาสสิกดีครับแล้วก็ไม้ไทย ส่วนมากที่ผมเลือกใช้ก็ เป็นไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะครับ และต้นแก้วอีกอย่างหนึ่งต้นแก้วมัน ดอกเขาหอมนะครับ แต่จะทำยากสักนิดนึงครับเพราะชอบทิ้งกิ่งนี่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่มันเพิ่งแตกขึ้นมาใหม่กิ่งนี้ก็ทิ้งเหมือนกันนะครับ ตอนแรกมันก็มีตาอยู่ วิธีทำก็อย่าเอาใบออกหมดนะครับให้เว้นส่วนยอดเขาไว้นะครับถ้าใบออกหมดนะครับก็จะทิ้งกิ่งทันทีเลยนะครับต้นแก้ว จากประสบการณ์นะครับ เพราะว่าในสวนของผมก็มี หลายต้นนะครับ เกือบ10ต้นนะครับ ผมตอนไว้นะครับ แล้วก็มีต้น ที่ว่าเป็นไฮไลท์ของสวนนะครับ ต้นนั้นก็ได้ซื้อมานะครับ เห็นลำต้นก็สวยดีนะครับ ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้นะครับ แล้วก็มาคัดลงคัดรากนะครับ ก็ออกมาดูดีแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ได้ประมาณสัก 60% แล้วนะครับ โตช้านะครับ แก้วต้องใช้ความอดทนนะครับ ในการสร้างงานนะครับ ฝึกความอดทนของเราไปด้วยนะครับเพื่อนๆ รากสวยนะครับ โอเค ทีนี้เราดึงดินด้านข้างออกนะครับ ให้เหลือตุ้มเล็กๆนะครับ บางๆ เขาทำเสร็จก็เอาไว้ในที่ลำไรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้พวก B1 นะครับ ผสมน้ำลดให้เขานะครับ อาทิตย์ละครั้งหรือว่า3วันครั้งนะครับ เพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้เขานะครับ ส่วนดินที่ใช้ปลูกนะครับ ผมก็จะใช้สูตร1สูตร2ของอาจารย์ปองนะครับ อาจารย์ปองบอนไซสาย5นะครับเพื่อนๆ ดินแกดีมากๆเลยครับ ผมสั่งซื้อจากแกมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็ช่องของอาจารย์ปองนะครับ น่าดูนะครับ แกแนะนำ เยอะนะครับ ผมได้ความรู้จากช่องแกเยอะมากเลยครับ และอีกอย่างแกพูดเพราะมากเลยครับอาจารย์ปอง นี่ครับดินเดิมผมเคยลงดินไว้นะครับ มันก็จะเป็นดินเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ว่าจะเอาออกให้หมดแต่กลัวนะครับ กลัวว่าเขาจะ ไม่รอดนะครับ แต่ก็อาจจะรอดนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะอบไว้ เดี๋ยวลองดูเอาดินออกหมดดีกว่าครับ เพราะดินเหนียว มันรากมันเดินไม่ดีครับ เอาแบบนี้ดีกว่า เอาดินออกหมดดีกว่าครับ แล้วก็คัดรากให้ดีเลยครับ แล้วก็ใส่อบไว้ แต่ใบพวกนี้ก็ไม่เอาออกนะครับ เดี๋ยวมาค่อยมาชมตอนเอาดินออกหมดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวถ่ายนานไปกล้องมันจะร้อนนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ดูไม่ต่อเนื่องนะครับ ครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสรุปว่าผม ล้างรากเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็จะอบทำการอบไว้นะครับที่กิ่งพวกนี้ก็คงไว้เหมือนเดิมนะครับยังไม่ทำอะไรนะครับ แต่ไม่แน่นะครับผมอาจจะเอาออกหมดนะครับ เพื่อดูตาใหม่นะครับ เนี่ยผมว่าจะตัด นะครับช่วงนี้นะครับผมจะเขียงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งนี้ออกนะครับนี่ผมจะเขียงช่วงนี้นะครับ ก็ตัดกิ่งนี้ออกนะครับเว้นตาพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ เผื่อตาอื่นเขาไม่แตกนะครับจะได้ใช้พวกนี้ได้นะครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวก็คัดรากนะครับผมขอเอารากออกให้เหลือสั้นๆนะครับเพื่อนๆโคนเขาสวยมากเลยนะครับต้นนี้ ถูกใจมากเลยครับเพื่อนๆก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คดๆเนี่ยผมจะเอาออกหมดเลยนะครับ ส่วนพวกรากฝอยก็จะเว้นไว้ก่อนนะครับ ตัดแค่บางส่วนนะครับ ก็พยายามจะไม่ให้สั้นเกินไปนะครับ แต่ไว้ยาวไปมันก็ไม่ดีนะครับเพื่อนตอนลงกระถางจริงนะครับจะลำบากตรงนั้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะอบ ไปสัก2 เดือนนะครับเพื่อน นะครับ ค่อยๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน ทำต้นไม้เราต้องใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับรากบางเส้นเขาก็ทิ้งเหมือนกันนะครับดูรากเส้นตั้งใหญ่นะครับนี่ ผุไปเลยนะครับเพื่อนๆผมจะตัดให้ไปถึงที่ว่าที่เขายังไม่แห้งนะครับ แต่ดูแล้วไม่รู้เขาจะแตกให้ไหม นี่ครับก็จะเว้นไว้ประมาณนี้ ผมจะเก็บรากฝอยไว้บางส่วนนะครับ พวกนี้นี่นะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับนี่ก็ได้ตัดทดแล้วนะครับ แล้วก็พวกรากพวกอะไรก็ได้ทายานะครับทายาไอ้ กันเชื้อรานะครับผสมกับไอ้ปูนแดงนะครับ แล้วก็มี อะไรเขาเรียกไตโคโดมาด้วยนะครับผสมเข้าไปนะครับเชื้อราทั้งหลายนะครับแล้วก็นี่ยาทาแผลนะครับเพื่อนๆ ก็ถึงเวลาปลูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอบไว้นะครับใส่ถุงไว้อบไว้สัก2 เดือนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอใช้ลวด ค้ำไว้สักหน่อยนะครับ ก็มาช่วยกันลุ้นนะครับเพื่อนๆว่า เขาจะรอดไหม แต่ผมว่ารอดนะโอกาสรอดอยู่นะ เพราะว่าผมทำแบบนี้บ่อยนะครับแล้วก็อบ เอาถุงอบไว้นะครับเดือน2 เดือนนะครับ ถ้าใบเขาแตกก็ถือว่ารอดนะครับ นะครับเพื่อนๆสวยนะครับต้นนี้ รากเขาผมชอบมากเลยเดี๋ยวค่อยยกรากอีกทีนะครับตอนใบตอนอะไรแตกดีนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับรอบนี้ก็จะใช้สูตรหนึ่งเหมือนเดิมนะครับสูตรหนึ่งของอาจารย์ปองนะครับ ก็ใบก้ามปูล้วนนะครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยคัดรากอีกทีนะครับตอนต้นไม้ก็สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลดด้วย B1 ด้วยนะครับ ก่อนที่จะอบนะครับทิ้งไว้ให้หมาดๆก่อนนะครับ ต้องให้น้ำหมาดเลยให้หมดเลยนะครับแล้วถึงจะเอาเข้าถุงอบได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะเกิดเชื้อรานะครับถ้าว่า น้ำหยดไม่หมดนะครับโอกาสเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับได้สูงนะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องใจร้อน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับว่า เขาจะ รอดไหมเขาจะสมบูรณ์ไหม เดี๋ยวก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณ2อาทิตย์นะครับเดี๋ยวก็รู้ครับว่าใบเขาแตกไหมถ้าใบแตกก็แสดงว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็แสดงว่ารอดนะครับ กดแน่นได้นะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าระบายน้ำได้ดีนะครับวัสดุปลูก สูตรหนึ่งนะครับ ดินอาจารย์ปองสุดยอดอยู่แล้วครับผม ช่วยโฆษณาไม่มีค่าโฆษณานะครับ แต่ดีจริงๆครับผมเลย พูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ สั่งกันได้นะครับที่อาจารย์ปองเลยนะครับเข้าไปดูในเพจอาจารย์ปองบอนไซสาย5ดูนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจ ของผมก็เหลืออีกประมาณ5กระสอบเดี๋ยวหมดผมก็จะสั่งอีก แต่จริงๆผมก็หมักไว้นะครับพวกใบไม้ต่างๆก้ามปูนะครับแล้วก็ใบมะฮอกไม้ใบไผ่แล้วก็พวกหญ้าทั้งหลายนะครับ แล้วก็ใช้ขี้ห่านนะครับของผมเพราะว่าที่บ้านมีห่านนะครับไม่มีไก่ ไม่มีวัวพวกนั้นนะครับเลยใช้ขี้ห่าน โอเคครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปอบไว้ ประมาณ2เดือนนะครับ โดยประมาณ ถ้า2เดือนมันเขาไม่รอดไม่แตกบงใบใหม่นะครับก็แสดงว่า ไม่รอด ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ากันมานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เดนก้ามด้วยนะครับทางช่อง PN Garden and Amulets จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสุดท้ายนี้ก็กราบสวัสดีครับผม